ยังไม่เท่าเดินี้มันที่แยังกเลยนะสนหบเวลาส0นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับที่อนุสา,าวรีย์สามกษัตริย์ปีนี้เรายก การท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับมากกว่า40ชุมชนที่จะมาร่วมนําเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนี้เรายกการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับมากกว่า40ชุมชนที่จะมาร่วมนําเสนอบุดอัตลักษณ์ซอฟทาวเวอร์การแตชท่านจากชุมชนแล้วก็มีที่หลากหลายนะครับชาติกับพวกเรา ชุมชนท้องทียวนะครับ ดีครับผู้ใหญ่สมศักอินทชัยนะครับจากพันธุ์ทองสิงแล้วก็เป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวจุลชนภาคเหนือนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับพี่น้องเครือข่ายการท่องเที่ยวจุชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราขอประชาพันธ์ว่าในวันที่10พกาจัการโยนที่ถึงนี้นะนาทีนี้นะครับเราจะมีการจัดงานมหกรรมการท่องเที่ยวจุลชนปีนี้เป็นปีที่2นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาแวะมาชมมาชิมแล้วก็มาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนของกเราได้นะครับ ในวันต่งางวนั้นเรามีกิจกรรมต่างๆตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนนะครับมีงานต่างๆแล้วกท็ที่เราอยากได้ก็คือเรื่องการเข้าถึงชมุมชนของการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดทั้งหมดนะครับวันนี้เรามาทั้ง25อำเภอ40กว่าเรื่อข่ายนะครับที่1 20เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับเรามีกิจกรรมที่นี่ครับการท่องเที่ยวอยู่ชมุมชนจังหวัดเชียงใหม่ครับ